สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิวต้องก็จะมารีวิวบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กมีความสวยงามแล้วก็มีความเป็นมามาเนิ่นนานแล้วนะคะ เป็นต้นที่สองรองจากเจ้ากรุงไกเซอร์นั่นเองค่ะ ก็ได้เข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะคะ มีความสวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยค่ะ ดูนะคะกระดูกนะคะจะเป็นสีชมพูเข้มมากๆเลยค่ะ กัดสีเต็มใบนะคะ พื้นใบจะเป็นสีขาวค่ะ ใบสวยงามมากเลย รูปหัวใจนะคะ แล้วก็จะมีจุดกระจายสีชมพูเต็มใบมากๆเลยนะคะ สวยมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน นี่ค่ะ บอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์ก
สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเที่ยวกินรีวิว ต้องก็จะมารีวิวบอนสีนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนั่นเองค่ะ เจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ มีความสวยงามแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยนะคะ กระดูกข้างในจะเป็นสีชมพูเข้มมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์มากๆเลย แล้วก็มีความเก่าแก่ เป็นบอนตัวที่สองของประเทศไทยเราเลยนะคะ ประวัติความเป็นมาก็มีมานมนานแล้วล่ะค่ะ ร้อยกว่าปีเลยล่ะค่ะทุกคน ก็เป็นบอนสีที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ มีความสวยงามเป็นเอกลักษณ์ ใครที่ชอบหวานๆนะคะ ก็แนะนำเลยนะคะ กระดูกสีชมพูเข้มค่ะ บอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนั่นเองนะคะ ลำต้นของเขาก็จะมีสีน้ำตาลเข้มนะคะ วัสดุปลูกก็ปลูกจากดินนะคะนี่ค่ะ ปลูกจากดินใบก้ามปูค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ ต้นนี้ต้องก็ได้มาในราคา สามร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นใบที่สวยมากๆเลยค่ะ กัดสีได้เต็มใบเลยนะคะ สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ทุกคนต้องชอบมากๆเลยนะคะ ถูกใจมากๆเลยนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กก็เป็นบอนที่เก่าแก่ ก็น่าสะสมมากๆเลยนะคะ สำหรับบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้สะสมก็รีบสะสมก่อนที่ราคาจะพุ่งสูงกว่านี้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ก็กำลังตามหานักสะสมนะคะ กำลังตามหาบอนเก่า ส่วนบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ก็ราคาไม่แรงมาก สามารถจับต้องได้ค่ะ อยู่ที่ราคาหลักร้อยนะคะทุกคน ยังถือว่าราคาไม่แรงมาก ถือว่าตอนนี้ก็ บอนสีในประเทศไทยก็มาแรงมากๆเลยล่ะค่ะ แถมเป็นตัวที่สอง ของประเทศไทยที่มีมาตั้งแต่นมนานแล้วนะคะ นำเข้ามาจาก สันนิษฐานว่านำเข้ามาจากเยอรมนีนะคะ นี่สวยมากๆเลยล่ะค่ะ ถูกใจต้องมากๆเลย เป็นบอนที่มีเสน่ห์เตะตามากๆเลยนะคะ เลี้ยงในห้องนอน เลี้ยงในคอนโด เลี้ยงในบ้านได้ค่ะทุกคน ต้องก็ทดลองเลี้ยงในห้องนอนนะคะ เปิดหน้าต่างนะคะ ตั้งแต่เช้าค่ะ เปิดหน้าต่าง แปดโมงเช้าถึง สิบหกนาฬิกานะคะ บางวันก็เปิด สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สี่โมงเย็นค่ะ แล้วแต่วันนะคะทุกคน เขาก็ยังแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนั่นเองค่ะ ต้องก็ จะดูแลเหมือนต้นอื่นๆนะคะ จะเลี้ยงในห้องนะคะ ในห้องเช่านะ ต้องก็จะเลี้ยงในห้องเช่า แล้วก็เลี้ยงในห้องนอนนั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็สะสมต้นไม้นะคะ ได้หลายต้นแล้วล่ะค่ะ แถมต้นนี้นะคะ เขาก็ยังเอาหัวขึ้นมาโชว์ด้วยล่ะค่ะทุกคนนี่ หัวใหญ่มากเลยค่ะ นี่ค่ะ หัวบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ สวยมากเลยทุกคน ถ้าได้ เห็นแล้วจะตกหลุมรักมากๆเลยนะคะ ช่องทางการขายนะคะก็ เดี๋ยวนี้ก็มีตลาดต้นไม้ประจำจังหวัด หรืออาจจะมีกลุ่มต้นไม้ประจำจังหวัดนะคะ ใน Facebook Fanpage หรือจะขายใน แอปพลิเคชันออนไลน์ต่างๆก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะยอดสั่งซื้อออนไลน์นะคะ ค่อนข้างสูงค่ะทุกคน ถ้าทุกคนอยากจะทดลองขายออนไลน์ก็ลองขายดูนะคะ ใน Marketplace Marketplace Facebook ก็ขายได้นะคะ ก็จะ การมองเห็นก็ยังจะเปิด กว้างอยู่นะคะ ในขายดีก็ลองเข้าไปขายได้นะคะ นี่ถ้าต้องทดลองผ่าหัวนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดการงอกหรือเปล่า ต้องยังไม่เคยทดลองการผ่าหัวบอนสีนะคะ เดี๋ยวถ้าต้องทดลองการผ่าหัวบอนสีแล้วเกิดแล้วได้ผลก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้รับชมกันนั่นเองค่ะ ปีนี้นะคะบอนสีในประเทศไทยถือว่ามาแรงมากๆเลยล่ะค่ะ บอนสีชนิดแรกนะคะก็คือบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ ส่วนชนิดที่สองที่นำเข้ามาในประเทศไทยก็คือเจ้ากรุงเดนมาร์กนั่นเองค่ะ สวยงามมีเอกลักษณ์แล้วก็ทนทานเลี้ยงง่ายมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน วันนี้ต้องก็มารีวิวบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กสุดสวยนะคะ สายหวานนะคะ สายโมเดิร์น ถ้าชอบก็ลองทดลองเลี้ยงกันดูนะคะ รับรองว่าบอนสีเลี้ยงง่าย เจริญเติบโตไว แล้วก็เลี้ยงไม่ยากค่ะ ใส่ใจดูแล หน่อยก็ไม่ตายแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าบอนสีแต่ละต้นนะคะ เขาจะงอกมาจากหัวนั่นเองค่ะทุกคน ถ้าหัวของเขาแข็งแรง รากของเขาแข็งแรง บอนสี ก็จะเจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับวันนี้ต้องก็มารีวิวบอนสีเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ ให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ ดูดีๆนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กจะคล้ายๆกับ ลูกไม้ก้านแดงนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูใบชัดๆเลยนะคะทุกคนสังเกตดีๆก่อนซื้อนะคะ จะได้ไม่พลาดนะคะ ก็ซื้อขายออนไลน์ตอนนี้ก็ ในกลุ่มต่างๆนะคะ ก็มี พ่อค้าแม่ค้ามาค้าขาย บอนสีกันเยอะแยะมากมายเลยล่ะค่ะ ทำให้บอนสีเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถือว่าเป็นปีที่ดีสำหรับบอนสีไทยนะคะ แล้วก็ ปลูกอนุรักษ์บอนสีของไทยเรานะคะ ให้ ลูกหลานได้ชื่นชมนะคะ เป็น บอนสีราชินีแห่งใบไม้มีความสวยงามและเอกลักษณ์แต่ละต้นไม่เหมือนกันเลยล่ะค่ะ รับรองว่าถ้าสะสมแล้วจะติดใจ สุดๆเลยล่ะค่ะ ต้องก็ทดลองเลี้ยงบอนสีครั้งแรกในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เลี้ยงบอนสีได้มา ประมาณหนึ่งเดือนกว่าแล้วนะคะ รู้สึกชอบแล้วก็หลงไหลในบอนสีแต่ละต้นมากๆเลยนะคะ นิสัยของบอนสีแต่ละต้นก็จะต่างกันค่ะ บางต้นก็อึดแล้วก็ทนมากๆเลย เช่นนางไหมจะทนมากๆเลยนะคะ ไม่ค่อยมีปัญหาใบช้ำน้ำ ไม่มีปัญหาหัวเน่ารากเน่านะคะ ส่วนที่อ่อนแอนะคะ ก็จะเป็น สตรอเบอรี่สตาร์ แล้วก็จะเป็น นิวเวฟ นะคะ จะอ่อนแอมากๆเลยล่ะค่ะ บอนสีโชคอำนวยชัย บอนสี เท้ารำไพ บอนสีกวนอิม ก็จะแข็งแรงมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ละประเภทแต่ละต้นนะคะ ก็จะมีนิสัยที่แตกต่างกันนะคะ การดูแลก็ดูแลไม่ยาก มากนักนะคะ การรดน้ำบอนสีนะคะ แนะนำให้ น้ำเขาผ่านจานรองนะคะ ถ้าไม่ให้น้ำผ่านจานรองนะคะ ใบเขาก็จะเกิดการช้ำน้ำค่ะทุกคน เป็นเคล็ดลับง่ายๆในการเลี้ยงบอนสีนะคะ อย่าลด อย่าลดน้ำลงไปตรงหัวเขาเลยนะคะ เพราะว่าจะทำให้ เขาเกิดใบช้ำน้ำนั่นเองค่ะทุกคน ก็ต้องมีจานรองนะคะ ถ้าใครไม่มีตู้ก็เลี้ยงในห้องแบบต้องก็ได้นะคะ จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย ตอนนี้เราก็เก็บสะสมแล้วก็ศึกษาแต่ละชนิดนะคะ แต่ละสายพันธุ์เพื่อที่จะต่อยอดนั่นเองค่ะ ต่อยอดก็คือการขยายพันธุ์นะคะ ขยายพันธุ์เพื่อจะจำหน่ายนั่นเองค่ะ หรือว่าขยายพันธุ์เพื่อที่จะ เก็บนะคะ เก็บสายพันธุ์นั้นไว้นะคะ เก็บ ตอนนี้ต้องก็ อยากจะทดลองขยาย ขยายพันธุ์นะคะ ด้วยการผ่าหัวพันธุ์ชนิดต่างๆ ว่าจะเกิดดีไหมหรือจะเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องจะมารีวิวบอนสีชนิดไหน ไม้ด่างชนิดไหน ตระกูลโคโลคาซี ตระกูล ไม้มงคลชนิดไหนก็อย่าลืมกดติดตามไว้เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดชมข่าวสารใหม่ๆจากช่องเที่ยวกินรีวิวนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ